รีวิวเสื้อลูกไม้รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ของยังไม่มาเพิ่มนะคะ แต่ว่าขอ spoil ไว้ก่อนเผื่อว่ามีใครสนใจนะคะ ก็สั่ง pre-order ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรีบแจ้งให้ลูกค้าทราบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าลูกไม้คอตตอนอย่างดีค่ะ ลายทิวลิปนะคะ รุ่นนี้นะคะความพิเศษก็คือทรงเสื้อที่สวยมากๆค่ะ ตรงคอนะคะ คอเนี่ยจะทำเป็นคอตั้งขึ้นมาแล้วก็แต่งลูกไม้อย่างดีนะคะ แล้วก็ปลายแขนก็สวยนะคะ ด้วยลูกไม้ตรงชายเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ทรงเข้ารูปนะคะ มีไซส์ 38 40 42 44 46 นะคะ ที่กำลังจะตัดเข้ามานะคะ สวยมากๆนะคะ ใครพลาดรุ่นนี้ถือว่าพลาดเลยนะคะ ราคา 1,250 บาทนะคะ สั่งจองสินค้านะคะที่เบอร์ 0859899615 นะคะ 0859899615 ค่ะ ด้านหลังของเขานะคะจะเป็นงานติดกระดุมที่คอหลังคอ 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ซับในนะคะ ติดตัวเสื้อนะคะ เป็นคอตตอนนะคะอย่างดีนะคะ รุ่นนี้สวยมากนะคะ